เป็นวินเหรอ
มันอนุก็ตะมือหมอลำเป็นเซลก็โห
เออฮะ
บางงุยบางเด้ง
นาน
มันสโรตีเลยนั่น โตตีนมันเนี่ยเฮ้ยจ่อ เฮ้ย เอา มรดกไปบ่
หมอลำดึกบ่
อืม
กระดาษยังขาวอกโลกท่านได้มีไผเก็บอยู่
มันเป็นหวัดอย่างเงี้ย อากาศมันเปลี่ยน หนาวหนาวสั่นๆ
ปีนี้บ่มีมากเลย
เออปีนี้ไม่มีหมากเลยเนี่ย
มันติดได้แต่จะแกะบ่
เออมันเสียตรงนั้นเอง
แกะแป๊บเดียว แกะหัวกระท้าย
อืม นึกว่าจะต้องมาแกะไอ้ตัวนี้ด้วยเรากำลังคิดเยอะอยู่
โอ้ ลอยมาได้
อืม นี่อย่างนี้เสียบไปในรูนี่
โอ้สูตรกินมุกกินอิ่มเลย
เขาบอกว่าประมาณนี้เชือกประมาณนี้มือเรา
จ้า จ้าสูตรกินอิ่มเลยไม่ต้องกินข้าวเลย
นี่ภาษานี่สอดเข้าไปแล้วก็สอดนี่มันมีสามรูเลย
เอาความยาว
เออแล้วก็เอามือทำมือ แล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้เนี่ย
นี่บอก
เออนี่ประมาณนี้มือเออนั่นแหละพอละตัดนี่เนี่ยตัดทิ่ม
ของไผของมัน
อืม
ภาษาเมื่อวานอยู่อย่างเงี้ยอยู่ FC มาสองรถตู้ที่ผ่าน
อืม
ตั้งอยู่
นะ วันก่อนหรือเปล่า
วันก่อนนะ
อะไร
วันศุกร์เอ้ยวันเสาร์
เมื่อวาน
ที่มาแม่นกน้อยเมื่อวานนี่แหละ
เหรอ
วันก่อนเป็นของแม่นกน้อยเขามาบ้านแม่นกน้อย
วันก่อนก็มา
จ้ะเมื่อวานเนี้ยสองคัน มาจากอะไรนะ
มันใกล้ๆกันเลย
อืม
เอ้า ดึงจนหลุด โอ้ย
ลืมบ่ ลืมบ่
ดึงเอาดึงเอาพุดเลย
อืม
โอ้เสือคือดังแต่ว่า
อาจจะปานนั้น FC ตาถั่วให้แอนกับค่อยเนี่ย
ซื้อให้บ่
คนตากแดด ปากเปาะเปาะเปาะตากแดด
เสือกินอยู่บ่ปลาร้าน่ะ ฮะเสือมันกินเป็นอยู่บ่ปลาร้านะมันจะเก็บเอาไว้กลับบ้านพุ่นละติ
เขาไว้ค่อยเนี่ย
นั่นเดี๋ยว ลองแอนกับกระดา
เอ้ยของยืนก็มาแพ็ค โอนยืงซีฮามอดเฮ้ย เบาะลองเดินไง มาเฟิร์นไม่ตำแตงก็ตำถั่วไม่ตำถั่วก็ตำมะละกอ มันมักเด้
เล็กน้อย
อันนี้ก็ต้องซื้อมะนาวซื้อ ไอ้พริกซื้อมะเขือเทศไว้ตู้เย็น เต็มเลยตอนนี้ ตำไปไหม เปิดไปมีแต่มะเขือเทศมะนาวพริก
อืม ได้บ่ แบบนี้ใช่ไหม
ฮะ เออนี่โยงกลม โยงกลมจ่อ
หืม
ยมโยงกลมจ่อเออ
ป้าแตนให้ห้อยขึ้นข้างบนแบบนี้
เฮ้ยผ่านงานมาเป็นสิบปีไม่มีการพลาดเว้ย
อนุ คอ นู่
แม่นบ่
ต้องเอาขึ้น อันนี้เราร้อยถูกแล้วไม่งั้นแก้ยาวแล้วเนี่ย
แม่นบ่
เออไม่ก็เอาขึ้นอย่างนี้ไงนี่
อ้าวก็ถูกเหรอเด้นี่ ไม่ถูกบ่
เออ เออก็หน่อยบะเกินของออยยืมแกยืมมันแกก็แค่กลับข้างกลับด้านเฉยๆ
เออนี่ไงมันก็ถูกแล้ว ใช่ไหม
ถูกแล้วมันอยู่กันที่เราไปห้อยที่
เออมันอยู่ที่นู่น
อืม ห้อยแบบไหนก็ได้แต่ว่าไอตอนไปติดน่ะต้องให้ปลายแหลมมันขึ้น
เออแต่ตูดไปแรมขึ้น เออ
โอ้ยตาจะได้หาแว่นตามาใส่ละเออ เสียบรูไม่ถูกไม่เข้าแจ๊กที
ดูมันเล็กโพด
ตาหลานบดีนั่น
เมื่อวานนั่งจน
โป๊ะ
เกือบค่ำ
โป๊ะ
โอ้มองรูแทบจะไม่ได้
เน็ตไม่มีอ่ะ เน็ตมันไม่มีอ่ะ นั่งไม่มีเน็ตเลย
อืม
คนไม่กินปลาร้าก็วิธีตัก
ย่ามามอบเลยบ่ย่า ย่า เอาน้ำปลาร้ามามอบเลยไหม
เอามามอบเลยนี่แหละกำลังโทรหาลูกอยู่
เออ
แล้วห้อง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะสั่งน้ำปลาร้าให้ขอบคุณมากค่ะ
แอนก็ห้องแอนก็
จ้ะ แอนก็ไม่ได้กินนะคะแต่ว่าลูกสาวกินอยู่2 คน
คนละ12 ขวบ
ตอนนี้ก็เหลือแค่สี่ขวดแล้วตอนนี้ จากโหลหนึ่งขอบคุณคุณป้าประนอมนะฮะ
แอนแฟมิลี่
ให้มาโหลหนึ่งหมดแล้ว โหลขวด5 ขวดแล้วมั้งตอนเนี้ย
เอาป้าดากับแฟมิลี่
จะเอาเลยประดากับแอนน่ะ
ป้าดากับแอนแฟมิลี่นะมาเอาคนละ12 ขวด
โอ
12 ขวด
้
โอ้โ
12โคตร
ก็จะได้ลง
ห
พูดอ่ะ
สต็อกให้เรียบร้อยไปเลย
ไปแม่
โอ้ 12 ขวด
สิเสือพาไปไม่กินปลาร้าสั่งให้เสืออีกว้าว
เดี๋ยว
เราไปแจกญาติญาติที่สุรินทร์ คนสุรินทร์ก็จะได้กิน
เออ
ป้าดา
ลุงป้าปลาร้านัว
เราก็จะได้ไปขอบคุณหน้ากล้องครับ
ทำแบบใดวะ
จากใครเนาะเสือจากใคร
เหลือ Wi-Fi มันไม่มีเหรอ Wi-Fi ไม่มีไม่ได้แล้วอัดคลิปไม่ได้
อืม ต้องไปคนแล้ว
เอ๊ะคิดว่า โอ้ยอยู่ต้นในโพนี่
มาเอามาเอาเร็วเร็วเร็วจะได้ขอบคุณพร้อมกันเร็วเร็วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใจ
เอาแทนเด้นี่
เดี๋ยวเขาจะล็อกห้องสต็อกแล้ว
มันทำไมไม่มีไวไฟ
ไผบ่เอาสิเอาแทนเด้นี่
เออ
ป้าดาดูสายยางมันหลุดป่ะ
เอาหยอดแนวใด
นี่นะคะ FC ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเชิญชื่ออะไรเนาะเสือ
อันนี้ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้นะ
ฮะ
เราไม่รู้ข้อมูลของคนอื่น
ขอบพระคุณค่ะ มอบน้ำปลาร้าให้
มาก่อนก็ได้มา
ของแอนก็ได้มาเนาะแต่ว่า
ค่ะ 1 โหลค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดียังไม่ทราบรายชื่อเนาะ
ยังไม่ทราบรายชื่อว่าท่านใดให้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
ดามา
แล้วก็มีของแม่ดา
ค่ะ อันนี้ก็ไว้ให้ลูกรับประทานค่ะ
เห็นบอกว่าน้องเฟิร์นตามกินทุกวัน
มันน้ำมันไม่อะไรมันหยุด
ตำให้น้องฟางกินฮะ
ทำเสียงเหมือนบูมสิ ทำเสียงเหมือนบูมสิ ทุกวันน่ะ
คือน้องเฟิร์นอ่ะกินน้ำปลาร้าทุกวันค่ะ FC ตอนนี้เหลืออยู่สีแดง4 ขวด พอดีได้ไปเพิ่มอีกก็คงจะดีใจแล้วตอนนี้
โอ้ได้หลายเดือนละ12 ขวด
ตอนแรกนึกว่าจะ กินถึงปีหน้าพูดแล้ว
แอ
กิน
นคุณต้อม
คุณต้อม
ผู้ใหญ่ใจดีชื่อพี่ต้อมนะฮะ
ขอบพระคุณคุณต้อมนะคะคุณต้อมนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไป รับกับย่าป้าที่ไอ้ย่าชี้เลย
ฝากด้วยนะคะ FC นะลุงป้าปลาร้านัวเนาะฝากด้วยนะคะ
อืม
นะแพ็คหนึ่งก็6 ขวดนะคะ โหลหนึ่ง450ส่งฟรีนะคะถ้าท่านใดซื้อ1 ขวดไม่คุ้มค่ะต้องซื้อ6 ขวดค่ะนะสามารถสลักสีได้สีแดงใส่ตามสีส้มใส่ยำใส่แกงนะคะแต่ว่าปุ๊บอกว่าสีส้มนัวอร่อยลองเอาไปชิมดูท่านใดที่สั่งซื้อแล้วนะคะถึงแล้วก็อย่าลืมรีวิวส่งมาให้ทาง YouTube ทุกช่องเพื่อเป็นการโปรโมทให้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะลง short story ให้ทุกคนนะคะ
ไม่ได้นั่งข้างย่าแอข้างแอนเลยเดี๋ยวค่อยจะไปนั่งตรงนู้น
นี่นะคะ
ตำทุกวันเหรอ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพร้อมกัน3ช่อง
มาเสือมา
ของเสือนะคุณแก้ว
โอ้ยขากล้องก็ได้ซื้อมานะสู
ของป้าดานะคุณต้อม
คุณต้อม
แล้วก็มีคอลลาเจนเพิ่มนี่เอาไปนี่คอลลาเจนก็ไปขอบคุณเพิ่ม
เออ เออ
คอลลาเจนจากคุณอะไรเสือ
อืม
คุณ NK Channel
อืม
NK Channel
แม่แล้ว
ไป
อืม
เจ้าสามคน
อืม อืมเสือมีคอลลาเจนด้วย
เขามีคอลลาเจนด้วยอ่ะ
อ่ะ สุดดีใจขอบคุณพี่ต้อมค่ะ
ขอบคุณคุณต้อมนะคะ น้ำปลาร้าลุงป้าปลาร้านัวติดครัวไว้อย่าให้ขาดนะคะ
ทำตาโตทุกกล้องเลย
ทำตาโต
ทำใส่ทุกกล้องเลยนะ
โอ้ ซีเสือน่ะเขาไม่กินปลาร้า
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เขาไปฝากญาติที่สุรินทร์
เสือกินปลาร้าไม่เป็น
มีกิน
ไปฝากญาติ
ก็จะเอา
อันนี้ก็จะส่งไปให้น้องกินด้วยนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งไปให้ลูกด้วยนะคะ ลูกกินตำมะละกอทุกวันนะคะ ลูกหลานหลานเยอะตุ้มโฮมยามเที่ยงหรือว่า ตอนไหนก็จะกินแต่ตำบักหุ่ง
ลูกเฟิร์นกินแต่มะละกอทุกวันค่ะ
ทุกวันไปจนถึง8
มีอยู่3ช่องที่กินปลาร้าเป็น
ส่วนพี่เสือก็จะกินคอลลาเจนทุกวันเลยโอ้ยมันมี7 ซอง
ของป้าที่บ้านยังซื้อกินเอง3กล่อง
ขอบคุณนะคะคุณอะไรนะนี่
ค่าคอมก็เอาเอง
อันนี้เหรอ NK Channel
คุณต้อมแล้วของเสือของใคร
Channel
เดี๋ยวเสือยังไม่ได้บอกของใคร
อันนี้ของคุณ NK Channel แล้วก็มีของพี่เสือมีของปุ๊แล้วก็มีของแม่ดา
แล้วของใครอีก
ปลาร้านี่กองแก้วคุณกองแก้ว
อ๋อป้ากองแก้วนะคะจ้ะเพราะว่าวันก่อนป้ากองแก้วก็สั่งสบู่ให้เราคนละ1ก้อนเนาะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แล้ววันนี้สวจะทำอะไรนะสว
ยังไม่ต้องสงสัยว่าส่วนที่เหลือได้ไหมนะ
ได้หมดทุกคนได้หมดทุกคน
ได้หมดทุกคน
สบู่ได้ทุกคน
สวจะร้อยใบโพใหม่นะ
เราจะร้อยใบโพค่ะ
ไม่ต้องร้อยอันเก่านี่แหละแต่แปะได้
ไม่แต่แปะ
เปลี่ยนด้าน
เปลี่ยนด้านเฉยๆไม่ต้องแก้มาแก้งานมันเยอะ
ข่าวด่วนล่าสุดนะฮะมีการเปลี่ยนด้านการติดใบโพใหม่
ร้อยเหมือนเดิม
เดี๋ยวปุ๊ดูดิ8 นาทียัง
แปะเราจะกลับข้าง
ไปยัง
ฝั่งหางแหลม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เป็นหงายขึ้นบน